ชาลี แต่รถหาย แต่รถ เดินไม่ได้
แวะกินข้าว
Wow.
ตอนนี้เดินทางมาถึงที่ทัศนศึกษาที่แรกแล้วนะครับ ก็คือตลาดปลาบางแสน นะครับ เห็นไหมครับ ตลาดปลา ลักษณะ การตกแต่งจะเป็นแบบ ญี่ปุ่น ครับดูรวมๆ
Wow.
จะเป็นแบบญี่ปุ่น เดี๋ยวนักเรียนเราทำอะไรกันบ้าง เราไปดูกันนะครับ เราก็ อันนี้นักเรียนของเราถ่ายรูปกันอยู่
สวัสดีค่ะทุกคน
อันเป้ถ่ายกับปลา ตัวเบิ่มเลย นี่เป็นสิ่งเดียวที่ใหญ่กว่าตัวจันเป้ อันนี้สวยมากเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นเลย นี่เป็นสถานี รถไฟฟ้าใต้ดิน เข้าไปครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ออก อร่อยไหม
อร่อย101
ขอกินนิดนึง <laughs> เฮ้ยได้แล้ว <laughs> เฮ้ยเก่งมาก อร่อยไหมครับจานบุรม กินอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวผัดปู
แล้วเนี่ย แล้วหมดตัว
อันนี้ต้มตำ
มา อันนี้ส้มตำค่ะมาไกลจากลพบุรีมากินส้มตำที่บางแสนค่ะ
โอเคครับ ขอดูฟันหน่อย
No
ขอดู กินอะไรอยู่อ่ะ กินอะไร ขอตบหัวหน่อยอีกทีนึงนะเบาๆเต้ กินอะไรอยู่เนี่ยเขาเรียกอะไร
ซูชิ
ไม่ใช่หรอกอันนี้เรียกปลาร้า
ปลาร้าที่ไหน
ปลาร้าอยู่บนข้าวเหนียว ใช่ไหม ซื้อมากี่บาทอ่ะ โอ้ใหญ่มาก
ไหนดูนี่ดูดิ
กี่บาท
ไปเลยลูกไปขึ้นรถเลย
กัปตัน
โคตรจะร้อนอ่ะ โทษครับ จันเป้ร้อนไหม
ร้อนมาก
พระอาทิตย์แม่งมีสองดวง
ชีวิตเหมือนโดนเดินลุยไฟ
จันปูลมร้อนไหม
ดูจากหน้า โคตร
เรียบ
โอป้องร้อนไหม
ร้อน
ร้อนจนฟันออกปากเลยอ่ะ ดู ตอนนี้เราจะตามไปดูเด็กที่เหลือ นี่หนึ่งคนไม่ยอมขึ้นรถนะครับ
หมุนให้หน่อยครับหมุนให้หน่อย
ไปได้แล้วขึ้นรถได้แล้ว เร็ว ได้อะไร
ได้นารูโตะครับอาจารย์พนินหมุนให้หน่อยครับ
หมุนให้ก็ได้งั้นน่ะ
10 บาท10 บาท10 บาท
อ๋อมันต้องใส่พร้อมกันเหรอหมุนไปทางไหนอ่ะ
ทางซ้าย
เนี่ยเหรอ
ทางขวา
เนี่ยเหรอ
อีก
ได้อะไรอ่ะ
คาคาชิ
นู่นนะครับเราจะตามเด็กที่เหลืออีก ซื้ออะไรกันอยู่รออยู่เหรอ เร็วๆนะเร็วๆหน่อยนะนี่คือนักเรียนกลุ่มสุดท้าย ที่อาจารย์เป้ไล่ไปนะครับอาจารย์เป้ไล่เด็กโหดร้ายมาก
ไปนะไปเดี๋ยวนี้
ไปที่อาจารย์เป้ไล่เด็กดูดิโอ้ ลงโซเชียลแน่ครับ เรา กำลังจะไปที่ที่สองรถบัสออกไปแล้วอาจารย์เป้รถบัสออกไปแล้ว ขึ้นคันนี้เลย เราไปกับเด็กกลุ่มสุดท้ายนี้เลย
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way, 'cause of me. The stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy.